โอเคนะคะ ตอนนี้ เราก็ได้ไปซื้อเบ็ด แล้วก็กระเป๋า ปลาเก๋า เราไปซื้อกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะแบบ แบบเราก็คิดว่ามันน่าจะแบบตกปลาได้ง่ายขึ้นเนาะ ใช่ เราก็หวังให้มันเป็นแบบนั้น เราซึ่งก็ได้ทำการขยายฟาร์มด้วย อันนี้เราซื้อมาในราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ มันก็จะได้หลายอย่างนะ ก็คือแบบ ใส่ทั้งเหยื่อแล้วก็พวก พวกอุปกรณ์ในการช่วยตกปลาได้นะคะ น้องก็โตกัน โตกันเยอะแล้วนะ นี่เราก็ตั้งให้มันติดอะ เพราะว่าจะได้ลดกับตัว ตัวฮอปด้วยนะคะ ซึ่งเราก็คือต้องลด ลดเพิ่มแค่ตัวเดียวก็คือ น้องที่แหว่งมาตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจัดการทำตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ มาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคนะคะ ซึ่ง มันก็เกิดจากความ ผิดพลาดเล็กน้อย วันนี้มันเป็นวันพุธ เรา เราไม่ได้ ซื้อของมาเตรียมนะคะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ปลูก เมล็ดอะไรไปเพิ่มนะคะ จริงๆถ้าปลูกอ่ะมันก็คือยังปลูก ยังปลูกเป็น ข้าวได้นะคะ เป็นวีด แล้วก็สร้าง ทำการสร้างเรียบร้อย คือจังหวะนี้เราก็ เคลียร์พวก quest ไปเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเหลือแค่ กางเกงขาสั้นของ ของลิวิสนะคะ แล้วก็ไปลงเหมือง ที่ทะเลทราย แต่จริงๆ ตอนนี้ เราจะไปตกปลาต่อ เราไม่แน่ใจนะคะว่าฤดู ฤดูเนี้ย มัน มันเหลือปลาอะไรบ้าง แต่ที่รู้ๆเลยก็คือจะเป็น ปลาหมึกกับ โดราโดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะตก จะตกแค่ถึงบ่ายโมง แล้วก็จะย้ายที่ไปตกที่ หน้าบ้านลีอานะคะ ตกไปใจจะขาดไปนะคะ มันแบบมันจริงๆเมื่อกี้มันก็แบบขึ้นมาเกินครึ่งหลอดแล้วนะ แล้วมันก็แบบไปหมดเลย เอาจับจังหวะมันไม่ได้อะ ยากมาก อุ๊ย เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีสุดท้ายนะคะ สำหรับตก ปลาหมึก จริงๆถ้าอันนี้ไม่ได้มันก็แบบ ไม่มีให้รู้แล้วอะ โอเค บ่ายโมงพอดี มันตกไม่ได้ละ ไว้รอพรุ่งนี้ จำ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  เอาสวีทพีมาให้ แล้วซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิด วันเกิดวิลลี่ด้วย เดี๋ยวเราก็เอาของในตัวให้เขานั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบ Frozen Tear หรือเปล่า เดี๋ยวเราตัดสินใจเป็น กลับไปเอาของที่บ้าน มาดีกว่าค่ะ เพราะเราเรากลัวว่าแบบว่า ถ้าสมมติว่าให้ของที่เขาไม่ชอบเนี่ย มัน มันจะเป็นการแบบ ลดดาวได้นะคะ เฮ้ย ลดนี่ ลดหัวใจ ตอนนี้คือแบบเราก็มีแค่หนึ่งอะ แล้วถ้าแบบถ้าจะให้กลับไปเป็นศูนย์ใหม่มันจะดีหรอ ตรงนี้คือเราก็จะตกประมาณ ไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งทุ่มนี่ก็คือ น้องก็จะไม่มาแล้วนะ อ้าว คือจริงๆเราก็คิดว่าแบบมันน่าจะยากกว่านี้นะ แต่นี่คือได้แล้วเหรอ โอ้ง่ายมาก โอ้ย แล้วเราแยกปลาไปขายบ้างนะคะ ที่เราเราก็คือไป ไป search มาแล้วนะว่า catfish นี่ วิลลี่ก็น่าจะชอบนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบ จริงๆ pumpkin มันปลูกฤดูหน้า แต่ว่าวันเกิดเขาฤดูนี้ จะให้เราไป ให้เขาเดินหน้ามันก็ไม่ได้เนาะ เป็น catfish แล้วกันค่ะ ถ้าเป็นเพชรมันก็จะแบบแพงไปอะ เราเป็นคนไม่ได้ใจปั้มมา จริงๆ ถ้า ถ้าตีสนิทกับแคโรไลน์ไวๆนะคะ แคโรไลน์ก็เป็น คนที่จะทำให้หาเงินได้เร็ววิธีหนึ่งเลยค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอ่ะ เดินเอา catfish ไปให้วิลลี่ก่อนนะคะ จริงๆเขาน่าจะเดินออกมาแล้วนะ ปกติเขาจะต้อง ไป ซาลูนนะคะ แต่นี้ไม่รู้ว่ายืนตกปลาอยู่เปล่า จริงด้วย ให้ไปเลย เมื่อกี้จากหนึ่ง หัวใจหนึ่งดวงค่ะ ตอนนี้เพิ่มเป็นสี่ดวงแล้ว อ่า เวลาที่หัวใจจะเพิ่มเร็วนะคะ ก็คือ จะเป็นวันที่แบบ วันเกิดนี่แหละ คือโอเคสุดๆละ มานี่ ตอนนี้ก็ยังเป็นศูนย์ดวงอยู่ เราไม่แน่ใจนะคะว่าวันเกิดมานี่คือวันไหน ไม่ใช่เดือนนี้ด้วยอะ เดี๋ยวลองดู ในนี้นะคะ สิบแปด สิบแปด ฟอร์เป็น ฤดูใบไม้ร่วงวันที่สิบแปดนะคะ ก็คือ เดือนหน้า เราลืมไปเอา เราลืมไปเอาไอ้นี่อ่ะ เราลืมไปเอาขวานอ่ะ มันได้แล้วนะ แต่ว่าก็ลืมอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้ก็ ว่าง ว่างมาก ไปลงเหมืองดีกว่า เปียวเววเวว เมื่อกี้คือยังยังตกใจอยู่นะ เรายังไม่ทันตั้งตัว สงสัยดูท่า เดือนนี้เรา น่าจะไม่ได้นะคะ น้องปลาหมึก อุปกรณ์เสริมเราพังแล้วนะคะ แต่ปลาหมึกก็ยังไม่ได้ ยี่สิบนาทีสุดท้าย ดวงเรายังไม่มานะคะวันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะตกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้อง เพราะเราเรารู้สึกว่าปลาทะเลอ่ะ มันน่าจะแบบแพงกว่าปลาชนิดอื่นๆนะคะ มันก็จะตกไปเพื่อไปขายนะคะ